นี่แหละค่ะคุณผู้ฟังคะบรรยากาศสดๆนะคะจากฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ของเรานะคะที่พี่หนูแดงพิมพา พรศิริมาเยือนเวทีโอ้โหเสียงกรี๊ดดังสนั่นมากๆเลยนะเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เป็นขวัญใจแฟนๆมายาวนานจริงๆค่ะและวันนี้นะคะแชทชาร์ตโชว์ของเราที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะก็ได้ต้อนรับพูดคุยกับพี่หนูแดงพิมพา พรศิริให้หายคิดถึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวยแล้วก็สวัสดีแฟนรายการ
<laughs> ค่ะ
ทุกทุกท่านเลยนะคะที่กำลังรับฟังอยู่ขณะนี้นะเจ้าค่ะ
ค่ะพี่หนูแดงพิมพา พรศิริตัวจริงต้องร้องน้ำตาเมียซาอุให้ฟังสักท่อนหนึ่งสิคะคุณพี่ขา
พอละจ้า
จ้ะ
อ่ะเอาเลยนะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนจะนึกนานนะไม่ได้ลงนาน
เออ <laughs> ค่ะ
อ่ะ พิษมา ราชังหนัก ผู้รักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินเมื่อรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมียตัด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 
อืม อาสุดยอดมากๆเลยนะคะโอ้โฮเพลงนี้นี่ออยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆกี่ปีแล้วคะพี่หนูแดง
อืม อืม โอ้โห น้องออยตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
ตอนเนี้ยถ้าคนกันเองหนูยี่สิบกว่าๆแล้วกันค่ะพี่
เออคนกันเองใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
งั้นเอ่อของพี่หนูแดงนี่เอ่อคนกันเองกี่ปีดี
<laughs> เป็นเพลงที่ดังในปีพศอะไรคะพี่
เอาแบบ ปีพศปลายปีสองเก้ามาน่าจะสามสิบหกปีแล้วค่ะ
โอ้โฮนะถือว่าสามสิบหกปีแต่ว่าเป็น
ยังไม่เกิดไหม
เป็นเพลงที่สุดฮิตจริงๆต้องยอมรับเวลาไปร้องคาราโอกงคาราโอเกะเพลงนี้ต้องมานะคะพี่หนูแดง
โอ้ขอบคุณมากเลยก็ยังแบบยังดีใจนะยังแอบดีใจทุกครั้งที่ขึ้นเอ่อด้านหน้าเวทีหรือว่าไปพบปะกับพี่น้องไปร้องเพลงให้พี่น้องฟังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจอตัวกันเขาจะบอกว่าอ่าร้องเพลงน้ำตาเมียซาอูให้ฟังแม่อันเนี้ยแบบปลื้มดีใจนะที่แบบเขายังยังคิดถึงอยู่ยังนึกถึงเราถ้าพิมพ์พอปอสีก็ยังนึกถึงน้ำตาเมียซาอูอะไรเงี้ยก็ก็ก็ดีใจค่ะ
อื ม ค่ะ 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 อืมนะคะพี่หนูแดงนี่มีเพลงฮิตเพลงดังเยอะมากนะคะอย่างหัวใจฮัมฮอนนี่แฟนๆก็ยังมีขอกันเข้ามาอายเข็มนาฬิการักมั่นคงนะคะแล้วก็ถามทำไมนี่ก็ยังมีคนชอบกันอยู่นะคะ
ค่ะ อืม โอ้ถามทำไมอ่ะ <laughs> มีตลอด
เนาะนานนานนะคะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่เพราะมากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะอัปเดตชีวิตพี่หนูแดงนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะช่วงโควิดแล้วตอนนี้ส่วนใหญ่พี่ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดไหนอะคะ
อ๋ออยู่ที่ชัยภูมิค่ะที่บ้านที่บ้านเกิด
ค่ะ
มาอยู่มาอยู่ที่บ้านเลย
อ๋อ ช่วงโควิดได้ทำอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่
เราได้กลับมาอยู่บ้านก็ช่วงโควิดนั่นแหละค่ะเพราะว่าเรา
ค่ะ
<laughs> เราได้ได้มีโอกาสมาอยู่บ้านแล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนั้นมันช่วงที่เชื้อของโควิดกำลังแรงเนาะเวลาเราเข้า
อืม
เข้ามาที่บ้านเกิดเราเนี่ยคือมาจากกรุงเทพเนี่ยคือต้องกักตัวต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องต้องมาตรการเขาเข้มหน่อยนึงว่าต้องรายงานตัวว่ามาจากไหนต้องกักตัวสิบสี่วันไอเราเลยไม่ไม่ไม่ได้เข้าบ้านเราก็เลยไปนาเลยไงเพราะว่าเราก็ไปอยู่ที่นาเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ไปอยู่เถียงนาเลยใช่ไหมคะ <chuckles>
อยู่อย่างนอนเลยเพื่อความสบายใจของพี่น้องชาวบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะอืม
เพราะว่าเพราะว่ามันมันมันก็จะเป็นอะไรที่ตอนตอนนั้นมันก็ตอนแรงเหมือนกันนะในส่วนของเชื้อโควิดคือคือเป็นแล้วก็มันก็ค่อนข้างจะหนักในอาการ
หนักใช่ ค่ะ ค่ะ นะคะ
อืมต้องกับข้าวหรืออะไรไปส่งกันก็ยังต้องแบบต้องส่งไว้หน้าประตูอะไรเงี้ยจริงๆเราก็ไม่
ตอนนี้ททุก อ๋อใช่
ไม่ไม่ไม่ได้มีเชื้อไม่อะไรหรอกค่ะแต่ก็ก็ต้องระวังเพื่อเพื่อมันเพาะเชื้อหรืออะไรเราจะเป็นตัวพาหนะหรือเปล่าเราก็เลยไปอยู่นา
ค่ะ
เราก็หุงข้าวตอนแรกเขาเอาไปส่งแล้วทีนี้เขาต้องไปทำงานก็บอกไม่ต้องส่งข้าวสารมาเอาข้าวสารมาก็เลยหุงเองที่นาก็เลยก่อไฟก่อไฟก่อฟืนหุงข้าวเองเลยทีนี้ก็
อ๋อ นะ ค่ะ อา <chuckles> เออ
ติดใจติดใจก็เลยอยู่นาแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อ นะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเลยนะคะ
อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ แต่ว่าพี่หนูแดงก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ก็ออยก็ยังเห็นพี่แบบมีถ่ายละคงถ่ายละครด้วย ก็คือเดินทางมาถ่ายละครที่กรุงเทพอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
โอ้ยน้องออยตอนนี้พี่เป็นดาราแล้วนะ
ค่ะ ว้าว <laughs> เป็นดารา เล่นละคร
ตอนเป็นนักร้องเนี่ย
อ้อ เล่นละครเรื่องอะไรคะพี่ขา
อ่าผ่านไปนะคะตอนนั้นมีอ่าที่ on air ไปเรียบร้อยแล้วก็นั่นก็คืออ่าอ่าเป็นเป็นรับเชิญก็คือสุดแซ่บรักอีหลีแล้วก็มาแสดงอ่าอ่าทายาทพันข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็ on on air ไปแล้วถ่ายอ่าเรียบร้อยไปแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
จบไปเป็นที่อวสานเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังมีสิ้นไลโซ่ที่จะต้อง
อ
on air วันที่สิบเก้าวันพุธที่สิบเก้าที่จะถึงเนี่ยค่ะตุลาคมเนี่ย
ื ม ค่ะ อ้อ ทางช่องวันใช่ไหมคะ
ช่วงวันสามสิบเอ็ดค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาทุ่มถึงถึงสองทุ่มค่ะ
อ้อ ค่ะ นะคะ แล้วพี่หนูแดงพิมพาของเรานี่ไปเล่นเป็นบทบาทไหนคะในละครสิ้นลายโซ่
โอ้โหไปเล่นบทเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ไม่อยากจะบอกเลยว่าเป็นบทที่แบบชอบมากอะไรเงี้ย
อา ๆ
เป็นบทของแม่ชีคำเสา
อ๋อ
เป็นเป็นแม่ชีคำเสานะคะในในเรื่องของสิ้นลายโซ่
ค่ะ
แล้วก็จะมีป้าแหลมก็คือปอยฝ้ายนี่ก็จะอยู่วัดด้วยกันจะอยู่วัดด้วยกัน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีเรื่องดราม่าอุ้ยเป็นเป็นอะไรที่น่าสงสารนางเอกอุ้ยรอติดตามค่ะใครดูแล้วจะร้องไห้ตาม
ค่ะ อืม นี่นะ ต้องคอยติดตามพี่หนูแดงของเรา พอพูดว่าเล่นกับพี่ปอยฝ้ายรับรองว่าบรรยากาศการถ่ายทำนี่คือสนุกแน่นอนใช่ไหมคะ
สนุก ก็ปล่อยไปแบบเออก็ช่วยเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
จำบทได้มั่งจำไม่ได้บ้างเออคุณคุณนางก็ช่วยอะค่ะเพราะนางแสดงเป็นเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ อื
นางก็จะแบบสนุกสนาน
ม สนุกอยู่แล้ว
ทำให้เรา ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเราก็
อืมนะคะ ค่ะ ก็ต้อง
แบบคล้ายๆว่าบางสิ่งบางอย่างเขาก็แนะนำช่วยเราเหมือนช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สนุก แล้วก็พี่พิมพาประทับใจเนาะ แต่ว่างานเพลงพี่พิมพา พรศิริก็ไม่ทิ้งไปไหนใช่ไหมคะ ออยเห็นมีส่งเพลงมาที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยหลายๆเพลงเลยเป็นเพลงใหม่ด้วย
อ๋อค่ะยังไงก็อยากอยากให้ฟัง
ค่ะ
เพลงใหม่อีกรูปแบบหนึ่งเนาะของแดงพิมพา
ค่ะ
พรศิริว่าก็คือยังคิดถึงยังนึกถึงอยู่ก็เลยส่งเสียงมาให้ฟังในในเพลงอ่ะช้าๆเนาะก็จะมีเพลงเอ่อเอ่อฟ้าหลังฝนนะคะแล้วก็จะมีเพลงอ่าสัญญาฮักเมื่อดอกคูณบานนี่ก็จะสนุกหน่อยเอาไว้ลำเอาไว้ฟังได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีล่าสุดก็อ่าออกพรรษาสัญญาฮักค่ะ
อ๋อ นะคะ เสียงเพราะทุกเพลงเลยนะคะ เนื้อดีด้วย แล้วก็พี่พิมพานี่ก็ร้องเพลงนี้ โอ้โฮ เป็นเอกลักษณ์ เป็นตัวตนของพี่พิมพา พรศิริจริงๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณนะเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยด้วยที่ยังแบบยังรักกันยังคิดถึงกันอยู่ตลอด
อื ม <chuckles> ค่ะ
ฝากความคิดถึงพี่ช้างด้วยนะ
อื
คิดถึงทุกคนเลย
ม ค่ะ ได้เลย เดี๋ยวมีฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์เมื่อไหร่เนี่ยต้องเชิญพี่หนูแดงมาขึ้นเวทีนะคะ
ยินดียินดีขอบคุณมากเลยที่ยังคิดถึงกัน
อ๋อ ค่ะ รับรองว่าเสียงกรี๊ดสนั่น เพราะว่าพี่หนูแดงไม่ใช่นักร้องอย่างเดียว เป็นดาราด้วย
อ๋อตอนนี้ที่เป็นเดี๋ยวนี้เขาเป็นดาราแล้วนะ
<chuckles> <chuckles> เออ นะคะ อ่า พี่หนูแดงคะ แล้วเพลงอะค่ะ ที่พี่หนูแดงปล่อยออกมาเป็นเพลงใหม่นี่คือเป็นแนวถนัดของพี่ เอ่อ เลือกเพลงเองหรือว่ายังไงอะคะ
อ๋อเรื่องของเพลงนะคะก็เป็นเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นจังหวะดีนะคะได้ไปเจอกับเอ่อพี่สาวที่น่ารักท่านชอบแต่งเพลง
ค่ะ
ท่าน ยศตำแหน่งท่านก็คือร้อยเอ่อร้อยเอ่อพันพันตำรวจโทหญิงเข็มทองมณีรัตนรังสีนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ท่านแต่งเพลงให้แล้วก็บอกจะให้หนูแดงร้องอะไรเงี้ยก็ได้คุยกันก็ได้ก็ก็นำเพลงมามาลองซ้อมลองร้องกันอยู่เออก็ก็เป็นอะไรที่เขาท่าดีน่ารักดีท่านบอกว่าท่านไม่เคยแต่งเลยแล้วก็ชอบในการแต่งเพลงอยากให้หนูแดงร้องก็เลยได้มีเพลงขึ้นมากัน
อืม ค่ะ อืม นะคะ แล้วได้ปล่อยทางยูทูบอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่หนูแดง เผื่อแฟนๆจะเข้าไปติดตามอะค่ะ
ก็สามารถติดตามได้นะคะที่คุ้มเรายังหลานปูแลนะคะช่องเอ่อ YouTube คุ้มเราเวียงหลานปูแลแล้วก็จะมีช่องของหนูแดงพิมพาพรศิริก็คือหนูแดงพิมพาพรศิริฟีเวอร์
อืม ค่ะ ชื่อช่องนี้เลยใช่ไหมคะ
นะคะ ช่องช่องของหนูแดงก็ก็จะมีเพลงแล้วก็ช่องที่ออก music เต็มเต็มเลยแล้วก็ดูแบบภาพสวยงามเลยก็คือช่องคุ้มเราเวียงหลานปูแล
อา นะคะ ก็ฝากแฟนๆทุกคนที่คิดถึงพี่หนูแดงพิมพา พรศิริ แวะเข้าไปติดตาม YouTube ทั้งสองช่องเลยนะคะ แล้วก็ไปชมผลงานพี่หนูแดงพิมพาว่าสวยเหมือนเดิมขนาดไหนนะคะ
อ่ายังไงแล้วก็ขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณที่กำลังใจที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมายังไงแล้วก็คงจะได้มีโอกาสได้เจอเจอกันอ่าใกล้ถ้าเกิดหนูแดงไปแถวไหนหรืออะไรก็ทักทายกันเด้อยังไงก็ยังคิดฮอดอยู่คือเก่าค่ะ
ค่ะนะคะ อยากให้พี่หนูแดงร้องสดๆให้ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ เพลงใหม่เลือกสักหนึ่งเพลงก็ได้ค่ะ
อ๋องั้นเอาเพลงออกออกพรรษาสัญญาฮักเนาะล่าสุดเลยเนาะ
ได้เลยเพราะว่าเพิ่งออกพรรษามาด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า จัดมาเลยค่ะ
ลมหนาวไว้วอยใจน้องเฝ้าคอยเมื่อออกพรรษา ลายฝนลมหนาวมา น้องคอยสัญญาเมื่ออายสาวคืน อายอย่าลวงหลอกเมื่อออกพรรษาเฝ้านับวันคืนประมาณนี้เลยจ้า
อื ม เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวขอฟังต่อที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยของเรานะคะ เดี๋ยวเปิดให้แฟนๆได้ฟังกันนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากจ้า
ค่ะ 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 ขอบคุณพี่หนูแดงพิมพา พรศิริด้วยนะคะ ที่แวะมาคุยกันที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย และอย่าลืมวันที่ สิบเก้า ตุลาไปติดตามละคร ไปดูฝีมือการแสดงของพี่หนูแดงว่าจะเป็นไงกันบ้างด้วยนะคะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะคะยังไงก็ฝาก
อื ม
ไลน์โซ่ไว้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่หนูแดงที่วันนี้มาคุยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับพี่หนูแดงพิมพา พรศิริของเรานะคะ แฟนๆค่ะ อ่า ได้ฟังเสียงกันไปแล้วก็หายคิดถึงนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสคงได้เจอกันตามคอนเสิร์ตของ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยค่ะ ตอนนี้ไปฟังเพลงนี้ละกัน ออกพรรษาสัญญาฮักจากพิมพา พรศิริเพลงใหม่ล่าสุดเลยค่ะ